สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RevLab Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวเชิงลึกของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากนิสสันกับ Nissan Ariya สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็น SUV พลังงานไฟฟ้าที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างยาวนาน การออกแบบครั้งนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งสไตล์ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้า V-Motion เอกลักษณ์เฉพาะของนิสสันมาพร้อมไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่เชื่อมต่อกับเส้นสายตัวถังที่คมชัดและโฉบเฉี่ยว เสริมด้วยเส้นไฟเลด Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความล้ำสมัยเส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงเสียดทานของอากาศส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเต็มคันที่เน้นความทันสมัยและโดดเด่นในยามค่ำคืน ภายในห้องโดยสารนิสสัน อาริยะ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิดความเรียบง่ายแต่หรูหรา พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมการเย็บแบบพรีเมียม แผงคอนโซลหน้าเป็นแบบมินิมอลและซ่อนปุ่มกดส่วนใหญ่เอาไว้ในระบบสัมผัส เพิ่มความล้ำสมัยด้วยหน้าจอแสดงผลคู่ขนาดใหญ่ที่แสดงทั้งข้อมูลการขับขี่และระบบความบันเทิงแบบครบวงจร ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับได้หลายเฉดสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่แตกต่างกันตามความต้องการ นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจก panoramic sunroof ที่ช่วยให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ภายนอก ด้านสมรรถนะนิสสัน อาริยะ สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมาพร้อมกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูง มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ECORCE ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเสถียรและการยึดเกาะถนน มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มพลังงานได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานจริงทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ด้านการขับขี่นั้นยังคงรักษาความเงียบและนุ่มนวลตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้า แต่เพิ่มพลังอัตราเร่งที่ทันใจ ช่วยให้การขับสนุกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยี Nissan Ariya สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยขับ ProPilot Assist รุ่นใหม่ที่สามารถควบคุมรถให้อยู่ในเลน รักษาระยะห่างจากคันหน้าและช่วยหยุดรถเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน อีกทั้งยังมีระบบจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องกังวลเมื่อเข้าสู่พื้นที่แคบ ด้านความปลอดภัยจัดเต็มด้วยถุงลมรอบคัน กล้องมองรอบทิศทางและเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ช่วยตรวจจับคนเดินถนนหรือสิ่งกีดขวาง ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยในทุกเส้นทาง เมื่อมองไปที่การใช้งานจริง นิสสัน อาริยะ สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ระบบชาร์จไฟสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หอไลจุด และระบบเสียงคุณภาพสูงที่ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสะดวกสบาย สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในกลุ่มพรีเมียม SUV ไฟฟ้าที่แข่งขันกับ Tesla Model Y และ Hyundai Ioniq ห้า ได้อย่างสบายหากเปิดตัวจริงในปี สองพันยี่สิบห้า Nissan Ariya จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักของคนไทยที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงที่มีดีไซน์โดดเด่นและเทคโนโลยีล้ำสมัย และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Nissan Ariya สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้หากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคจริง ราคาเปิดตัวและรีวิวการทดลองขับอย่าลืมกดติดตาม RevLab Thailand แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ